ไปอ่ะเหมือนเครื่องเอ๋อ เออเครื่องมันสะดุดอ่ะไอ้เก่ง
เรียบร้อย
เออว่านี่กินอะไรขนาด
ไปสั่งส้มตำแล้วสอบไปกินดีกว่า คุณกันนะ ฮะ
ตอกสั้น ฮะ
มันไม่ลงแล้วมันเปลี่ยนแล้วไปลงทำไมล่ะ แล้วก็พูดตัวจ้ะ
มีความรู้สึกเท้าอยู่แล้วเนี่ย
มันเปลี่ยนรัฐบาลไปแล้ว
ได้มันให้เป็นเงินสด
ฮะมันจะไปลงดิจิตอลเขาไม่ให้ดิจิตอลแล้วเหรอ
ไม่เขาก็ให้เป็นเงินสดไง
ก็ใช่เขาใช้ให้เข้ากระเป๋าตังค์ไง มันไม่เกี่ยวกับดิจิตอลไอ้ดิจิตอลนั้นเอาไปลงสิบแปดบวกอะ ไปไป ไปฮะ
ให้หมื่นหนึ่งต้องลง
ยังไงเงินก็แอปกระเป๋าตังค์อะ มันมีอยู่ไม่ใช่เหรอ
ผมน่าจะเคยมีอยู่
เออ
เขาสรุปทางรัฐติดต่อ
กระเป๋าตังค์
แล้วเราต้องทำไง
เออเป็นโหลดกระเป๋าตังค์มาเดี๋ยวมันก็เข้าเองอะ
ว่ายนี่นี่ถือโทรศัพท์มาว่าย
นะโอ้
ไม่ถ้าถ้ามันไม่เข้ากระเป๋าตังค์มันเข้าตามเลขที่บัตรอะ
แล้วมันจะโอนให้อัตโนมัติเลย
มันเข้าตามตู้ไปรษณีย์บ้านบ้าน
มันอัธนานัตแล้วไอ้บ้ามันหมดยุคแล้ว เอ้ย
เพจเจอร์เดี๋ยวไปส่งเพจเจอร์วะ
ไม่ไม่ไม่แล้วเราไม่ต้องลงทะเบียนอะไรเลยหรอ
ลง
ลงเป๋าตังค์ไง ก็คือโหลดเป๋าตังค์แต่ถ้า
เฮ้ยเฮ้ยเอาหน่อย มารชมพู บี้หน่อย เฮ้ย
แบงขึ้นเล่นแบงค์นะ นี่จะเป็นลมเลยไอ้เหี้ย เฮ้ยเรื่องแขนยาวมา เฮ้ยอย่าวอร์มเยอะนะเดี๋ยวหมดแรง ไอ้วอร์มเยอะหมดแรง โอ้ยเข้าไม่ได้
นี่ไงไม่เข้าให้ร้อยหนึ่งเลยลูกเนี้ย <laughs> ไม่เข้าให้ร้อยหนึ่งเลยยิงเลยยิงเลยอัพยิงอัพ โอ้โห เสียร้อยหนึ่งเลยกู
เมื่อกี้ผมลองนะ
เออลองเหรอ
ลองเหรอ
เออได้อยู่นี่มาต่อ ไป นัสโสให้นัสโสเลยนี่นัสโสอยู่หลังอะไป
ร้อยหนึ่ง
บ๊อบก็ไอ้
โอ้โห เสียไปเลยหนึ่งร้อย คุณสวัสดี
เฮ้ยเหี้ยมาทำหน้ามา
วันนี้น้าแมนเลี้ยงสามขวดวันเนี้ย
พี่มาพี่ไม่เจอไม่เจอ
อะไรเนี่ยน้องกุศามาเนี่ย
มาเล่นบาสเนี่ย
โยโย่
สนามเนี่ย ทำท่าดิ
ไป
ลงลง